กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะครับผม DUSIT GAMER นะครับ วันนี้อยู่การรีวิวปืน MX4 Go นะครับผม ปืน MX4 Go เนี่ยเป็นปืนกลเบานะครับผม เป็นปืนกลเบานะครับผม แล้วก็มีความคล่องตัวสูงนะครับ แล้วก็มี fire rate หรือว่าอัตราการลั่นกระสุนนี้ที่ค่อนข้างสูง ความแม่นยำก็สูงด้วยเช่นเดียวกัน Aim Speed ก็สูงเหมือนกันครับผม อ่ะ อย่างกระบอกนี้เป็นตัวซีรีส์ทองนะครับ ซีรีส์โกนะครับผม สามารถหาซื้อได้ในคลังแสงนั่นแหละก็แล้วแต่เกมว่าช่วงไหนจะมาขายตัวตัวธรรมดาก็ คิดว่าน่าน่าจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเนาะโอเคเดี๋ยวเราค่อยค่อยหาดูว่ามีไม่มีเนาะโอเคครับผมกระบอกตัวเนี้ย power อยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วยนะครับแรงกว่าคิดครับคิดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด หน่วยอ่าแต่ว่าคิดมันแยกคู่ได้อ่าอย่าลืมคิดแยกคู่ได้นะ <laughs> กระบอกนี้ยิงเดียวนะอืมแค่ผมแล้วก็สิ่งที่กระบอกนี้ มีเลยที่เป็นทีเด็ดเลยนะครับก็คือความแม่นยำของตัวปืน อ่าแม่นยำเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบหน่วยไอ้เหี้ยเจ็ดเข้ มากกว่าอาร์คมากกว่าคิดมากกว่า โอ เอ คือไปดูมาแล้วนะครับ อาร์ค โอ เอ เนี่ยความแม่นยำอยู่ที่ประมาณห้าสิบหน่วย ประมาณห้าสิบหน่วยสี่สิบ สี่สิบกว่าหน่วยเกือบห้าสิบหน่วยอ่าอย่าง โอ เอ เนี่ยความแม่นยำอยู่ที่ห้า ห้าสิบหกหน่วยโดยประมาณประมาณห้าสิบกว่าเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วผมไปดูเมื่อกี้นะประมาณห้าสิบเนาะ กระบอกนี้เป็นกลเบาที่ความแม่นยำแม่งสูงนะเจ็ดสิบหน่วยนี่ไม่ใช่ความ ไม่ใช่ความแม่นยำต่ำๆนะเจ็ดสิบหน่วยนี่ความแม่นยำแม่งสูงนะ แล้วก็ตัวปืนมีความคล่องตัวสูงด้วยอัตราการลั่นกระสุนก็สูงด้วยเก้าสิบสามหน่วยถ้าใส่ลั่นสีเนี่ยมึงเอ้ยรู้เรื่องอะ โอเคครับผมปืน กระบอกนี้ เล่นได้ทั้งหมด สองฉายาคุมสี่ลั่นสี่นะครับผมเล่นได้อยู่ โอ้ยใครเข้าห้องกูมาวะโอเคครับผมก็กระบอกเนี้ย มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยไม่เหมือนจริงๆท่านผู้ชม ก็คือว่ากระบอกเนี้ย ถ้าเล็งปืนมันดีดถ้าไม่เล็งปืนมันนิ่ง อันนี้งงอันนี้อันนี้ <laughs> ผมผมก็แบบผมงงจริงนะว่าแบบเฮ้ย ทำไมวะ <laughs> มันมันไม่เหมือนปืนอื่นอะ <laughs> ปืนอื่นถ้าไม่เล็งเวลายิงก็ดี อ่าแต่ถ้าเราคุมปืนปืนก็จะเป็นเส้นตรงก็จะดีขึ้นเป็นเส้นตรงถ้าเราเล็งบางปืนก็ไม่ดีดนิ่งไปเลยอย่าง เอส ซี ถ้าเราเล็งก็นิ่งถ้าเราไม่เล็งก็ดีดปกติอะไรเงี้ยเออ แต่กระบอกนี้ มันสลับขั้วกันเลย ถ้าถ้าเล็งปืนดีดแต่ถ้าไม่เล็งเนี่ยปืนแม่งอย่างนิ่งโอ้โหคือแบบไอ้สัตว์ <laughs> มึงมึงนี่มันคนละขั้วเลยนะเนี่ยโอ้โหมันคือแบบ เป็นเป็นปืนที่ดีอีกกระบอกเลยนะเลยนะที่ผมผมเล่นมาเนี่ยคือคือ กระบอกนี้เป็นกระบอกที่ดีอีกหนึ่งกระบอกแล้วคนไม่ค่อยใช้ด้วยอ่า อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ค่อยฮิตติดตลาดเท่าไหร่คนไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ <laughs> ส่วนมากคนก็ไปทีเจ็ดเจ็ด อ่า โอ เอ คิดอาร์คอะไรอย่างเงี้ยเออลูกซองจะไม่ค่อยมาสนใจกระบอกนี้เท่าไหร่กระบอกนี้ดีนะครับผมทดลองเล่นแล้วสนุกมากนะครับความแม่นยำที่เจ็ดสิบหน่วยปืนนิ่งด้วยอ่าอัตราและกระสุนก็อยู่ที่เก้าสิบสามหน่วยไม่แพ้นะเออ Aim Speed อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดหน่วยอ๋อปืนไม่ได้หนักนะปืนเบาเลยนะทั้งเบาทั้งลั่นเร็วทั้งแม่นยำโอ้โหปืนนี่มันครบเครื่องจริงๆเหลืออย่างเดียวเหลือ damage damage อยู่ที่ยี่สิบห้าหน่วยนะครับถ้าถ้าเรามี item เพิ่มเพิ่ม damage ก็มีหน้ากากกับ item หัวกระสุนเพิ่ม damage เนาะก็จะบวกสี่หน่วยเป็นยี่สิบเก้าหน่วยอย่างหน้าจอที่ดูตอนนี้เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องยิง bot กันดีกว่าเนาะ ว่ากระบอกเนี้ยยิงกี่นัดถึงตายนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยนะครับเราอยู่กับ bot นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะ เริ่มจากการยิงขาก่อนนะครับ หนึ่งนัดสองนัด สามนัดสี่นัดห้านัดหกนัดครับ ถ้ายิงขานี่หกนัดตายนะยิงขาหกนัดตาย อันนี้ผมรีวิวคนเดียวเนาะก็เลยไม่ได้รู้ว่ายิงขาเนี่ยเข้านัดเท่าไหร่ แต่ถ้าดูจากหลอดเมื่อกี้มันจะเข้าทีละสองสองนัดกว่าๆนะ มันจะเข้าทีละสองนัดกว่าๆเดี๋ยวรอบอทเกิดก่อน เกิดยังวะ เอ้าบอทเกิดตรงนู้น อ่ะถ้ายิงขานี้ ยิงขาเข้าสองหน่วย ยิงขานี่จะเข้าสองหน่วยอันนี้เราวัดจากหลอดเลือดนะยิงขาเข้าสองหน่วยต่อไปจะเป็นตัวเนาะ โอเคครับผมรอบนี้เป็นตัวนะครับ มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสาม ประมาณสี่นัด ยิงสี่นัดตายนะ ยิงตัวสี่นัดตายครับ เข้าทีละสามหลอด อ่าอันนี้เข้าประมาณสองหลอดครึ่ง ถ้าเลือดเต็มร้อยเนี่ยเรายิงอ่ะยิงเข้าสามหลอด นัดที่สองเนี่ยจะเข้าเข้าสองหลอดครึ่ง หนึ่งสอง บอทมึงโดนทำไมเนี่ยอืมอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ผมใส่คุมสี่นะครับผม อ่าเห็นไหมนิ่งไหมโคตรนิ่งเลย แต่ถ้าเกิดเล็ง ปืนดีชิบหายเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะครับระหว่างที่ใส่คุมสี่ ใส่คุมสี่ใส่ลั่นสี่แล้วก็ไม่ใส่ฉายาอ่าผมจะเปรียบเทียบ สามอย่างนี้ให้ได้ดูกันอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่ในด่านหอสมุดนะครับ เราอยู่กับปืน MX4 Go นะครับผม โอ้ยไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยมึงก็มาเร็วเกินมาถึงก็โชว์ไก่เลยอะ อันนี้เป็นปืนกลเบาอีกหนึ่งกระบอกนะที่ผมรู้สึกว่า ผมตกใจกับปืนมันมากเลย ก็ไม่ได้ตกใจขนาดนั้นนะแต่ปืนมันเป็นปืนที่แบบ แบบว่าเอ่อ ถ้าไม่เล็งอ่ะปืนจะนิ่งมาก นิ่งมากนิ่งชนิดแบบเฮ้ยใครยิงวะ อ่าเรียบร้อย กินนิ่มเลย อ่ะเดี๋ยวยิงให้ดูนะ ดูกระสุนสินิ่งไหมนิ่ง อันนี้ใส่คุมสี่นะอ่าอันนี้ใส่คุมสี่นะครับผม ถ้าไม่ใส่คุมสี่ถามว่านิ่งไหมนิ่งนะแต่ต้องคุมปืนหน่อยอ่าต้องคุมปืนหน่อยแต่ถ้าเราเล็งปุ๊บเนี่ยปืนปืนจะดีดทันทีเลยไอเราก็งงว่าอะไรวะ หัวแตกไปซิ่ง เนี่ยไอผมก็งงนะพอเล็งเนี่ยปืนดีดเห็นนะ เนี่ยปืนดีดเลยนะ ฮะพอเล็งยิงปืนดีดแต่ยิงธรรมดา ปืนไม่ดีดโอ้งง เออเขาท่าเลยมันก็เป็นปืนที่แปลกกระบอกนึงเลยนะ ถือว่าแจ๋วแจ๋ว ปืนตัวเนี้ยผมก็ได้ไปลองเล่นมาละนะ ปืนนี้ใส่ฉายาได้อยู่ประมาณสัก สามอย่างอ่ะใส่ประมาณใส่ได้สามอย่างนะกระบอกนี้ลั่นสี่คุมสี่สไนสี่ใส่ได้ครับความเสียหายในระยะไกลใส่ได้ครับ ยิงไม่ตายแล้วก็ยิงไม่โดน อุ้ย ไม่ตาย อือหือเรียบร้อยตายครับ ข้างบนมีข้างบนมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้อธิบายปืนอะไรเลย อุ้ย มาดิ มาดิเรียบร้อยครับหัวแตกไปอือหือ ปืนนี้ลากหัวได้เลยนะ ชนิดแบบที่เรา เราไม่ต้องเล็งอ่ะเออยิงหัวได้นิ่มๆเลยโอ้โหบินต่อหน้าต่อตา <laughs> เฮ้ยปืนนี้เข้าท่านะเนี่ย ถามว่าเล็งยิงได้ไหมก็เล็งยิงได้นะเออไม่ใช่ว่าไม่ได้นะเล็งยิงก็ได้นะก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น แต่ถ้าเรายิงแบบไม่เล็งเนี่ยปืนจะนิ่งไปเลย อุ้ยอือหือ แต่ ที เจ็ดเจ็ด แม่งก็โกงเหมือนเดิม ใส่คุมสี่ลั่นสี่สไนสี่แล้วก็ไม่ใส่ฉายาก็เล่นได้ครับปืนตัวนี้นะ ถ้าใส่ลั่นสี่มันจะให้ไปอีกอีกความรู้สึกนึง คือปืนปืนก็จะลั่นเร็วอ่าปืนก็จะลั่นเร็วนะครับผมปืนจะลั่นเร็วขึ้น เอ่อธรรมดากระบอกนี้ damage ก็อยู่ที่ยี่สิบห้านะครับอยู่ที่ยี่สิบห้าหน่วย คือก็ ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้เบาอะไรเงี้ยคืออยู่ในระดับกลางๆยี่สิบห้าหน่วยก็ถือว่าเยอะอยู่นะอีกสามหน่วยก็เทียบเทียบเท่าอาร์คแล้วอ่ะเออ ถ้าใส่ลั่นสี่เนี่ยเวลาเรายิงอัดตัวศัตรูจะตายเร็วขึ้นอ่าเพราะว่ากระบอกเนี้ย มันต้องยิงอัดตัวเออยิงอัดตัววะเออมัน มันเน้นเน้นในการยิงแบบ แบบไม่ต้องเล็งอ่ะเนี่ยเห็นไหมแบบที่ผมยิงอ่ะยิงยิงไม่ต้องเล็งซึ่งยิงไม่ต้องเล็งเนี่ยมันมันเหมาะกับการใส่ลั่นสี่มากๆเออ เหมาะการใส่ลั่นสี่มากๆถ้าเราเป็นสายบู๊สายยิงนะลั่นสี่ไปเลยแต่แต่ปืนปืนก็จะดีหน่อยๆนะไม่หน่อยก็ดีเยอะอยู่แต่แต่ก็ไม่ได้ดีถึงขั้นแบบคุมปืนไม่ได้นะก็คุมได้อยู่ถามว่าสไนสี่ใส่ได้ไหมสไนสี่ก็ใส่ได้นะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเหมาะสมกับปืนเท่าไหร่ เพราะว่าปืนกระบอกนี้มันเป็นกลเบานั่นเอง อ่าเฮ้ยใครวะ โอ้กระสุนหมดกระสุนหมดอืมโอ้ยระเบิดอืมเกือบโดน ปาไปอืมโดนลูกสอง แต่อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่า กลเบาเนี่ยมันเหมาะสำหรับยิงในระยะในระยะใกล้ครับผม มันไม่ได้เหมาะกับการยิงในระยะไกลเพราะฉะนั้นใส่สไนสี่ไปก็ก็ไร้ความหมายครับเพราะว่าเราก็มายิงในระยะใกล้อยู่ดีนะครับ โอ้โหสี่คิวครับนิ่มๆไปเลยนะ ไม่ต้องเล็งครับ อืมหัวแตกไปสิใครอยู่บนวะ ยิงไม่ทันว่ะ นั่งเมื่อกี้ก็เสียงกันนะเอาแฟดไปเอาแฟดไป เล่นได้ครับปืนนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะอุ๊ย <laughs> ปืนนี้ก็ยิงสนุกเอาเรื่องนะ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่สนุกนะยิงสนุกเอาเรื่องเลย ถ้าให้ผม แนะแนะนำนะสำหรับปืนกระบอกนี้ว่าจะใส่ฉายาอะไรดีเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเอางี้ด้วยกันเป็นสองกรณีเนาะ คุณชอบเล่นแบบไหนชอบเล่นแบบบุกหรือว่าคุณชอบเล่นแบบแบบเป็นแคมป์แบบแคมป์ก็คืออย่างที่ผมเล่นอยู่ตอนเนี้ย ก็คือคือเราจะไม่บุกเล่นแบบแคมป์ก็คือเราเราจะไม่บุกนะเราจะหา เราจะหาจุด จุดที่เราสามารถทำมาหากินได้ก็คือเราสามารถยิงศัตรูได้อย่างจุดเนี้ยยิงยิงได้นะแต่ก็มีข้อเสียก็มีข้อเสียอยู่เนี่ยเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยแบบอยู่จุดนี้คอยหากินกับจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออจุดนี้บ้างจุดบนบ้างเนี่ยแหละเขาเรียกว่าแคมป์นะครับผมก็ให้ใส่เป็นคูณสี่เอาก็แล้วกัน แต่ถ้าใครจะเน้นจะเน้นแบบบุกยิงบุกยิงเลยเนี่ย ใส่ลั่นสี่ไปเลยครับใส่ลั่นสี่ ใส่ลั่นสี่ไปเลย ใส่ลั่นสี่ไปเลยครับผมเพราะว่าเราเราเน้นบุกยิงถามว่าทำไมเราต้องใส่ลั่นสี่ ปืนเราเนี่ยมันปืนเราเนี่ยเอ่อถ้าในระยะใกล้เนี่ยเราจะสู้คิดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คิดกับลูกซองนะอ่าเราอย่าลืมว่า คิดลูกซองเนี่ยอ่าอย่างคิดเนี่ย คิดมันมี คิดมันมีการแยกคู่เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะแรงแล้วเรามันปืนกระบอกเดียว นะคือเรามันเราแยกคู่ไม่ได้ไงคือเราปืนกระบอกเดียวอะเออเราก็จะสู้ปืนที่แยกสองกระบอกได้ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นถ้าเราเน้นบุกนะ หัวแตกไปสิอืมสองหัวไปสิ หัวแตกไปสิ อือหือแม่งโคตรมันเลยปืนนี้ เพราะฉะนั้นเราลั่นไอ้เหี้ยหัวแตก เพราะฉะนั้นเราก็ลั่นสี่ไปเลยอ่า ก็เล่นได้สองวิธีนะตามที่ผมแนะนำนะครับผม แต่ว่าเอ่อแต่ ถึงแม้ผมจะแนะนำไปยังไงอะมันก็มันก็ขึ้นอยู่กับเอ่อ คนเล่นอยู่ดีแหละว่าว่าคุณถนัดคุณถนัดแบบไหนอะ อ่าอย่างผมเนี่ยผมผมผมชอบเล่นบุกนะแต่ผมผมไม่ได้ใส่ลั่นสี่ เฮ้ย อุ้ยไปผมชอบเล่นบุกนะแต่ผมไม่ได้ใส่ลั่นสี่ผมใส่เป็นคุมสี่ เนี่ย คือคือผม ผมชอบคุมเอ้ยลั่นลั่นสี่ทุย ผมไม่ได้ใส่ลั่นสี่ผมเล่นบุกไม่ได้ใส่ลั่นสี่แต่ผมใส่เป็นคุมสี่อ่าแล้วผมก็เดินยิงเนี่ยก็อย่างอย่างที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่เนี่ย เดินยิงบ้างแคมป์บ้างอันนู้นบ้างอันนี้บ้าง ถ้าไกลๆเราก็เล็งได้ครับอืมแต่ก็หาจุดดีๆนะไม่งั้นจะตายอย่างผมเนี่ย <laughs> ไอ้เก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้ว อะไรทีเจ็ดเจ็ดเจอยิงอัดตัวไปสิมึงอ่ะหืมกลัวที่ไหนเราทีเจ็ดเจ็ดอ่ะ ถ้านายยิงไม่โดนหัวเรานายก็ไร้ค่าวะ ไหนไหนไหน มุมไหนมุมนี้เหรอ เรียบร้อยไปสิดาวทองไปสิแสดงว่ามันอยู่นานแล้ว เก้าสิบหกต่อเก้าสิบสี่ครับ เฮ้ย ข้างบนมีนะเหมือนข้างบนมี ข้างบนตาย เรียบร้อยครับ อือหือในตัวสุดท้ายพอดีเลยครับ อือหือตัวสุดท้ายโอ้โหที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งเป็นไปได้ยังไงวะ เอาละครับผมก็ ท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมคลิปผมจนจบนะครับผมก็สำหรับคลิปการรีวิวปืน MX4 Go เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สนุกมากปืนนี้สนุกใส่คุมสีก็สนุกนะครับผม ส่วนลั่นสี่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะแต่แต่ผมไปลองเล่นกับบอทเป็นที่เรียบร้อยแล้วหมายถึงว่าเราไปเล่นจริงอ่ะเออผมยังไม่ได้ลองแต่ไปลองเล่นจริงกับบอทแล้วสำหรับลั่นสี่ก็ก็ work นะเออ work แต่ว่าเราต้องไปยิงในในระยะใกล้หน่อยเออเพราะว่าถ้ายิงไกลเนี่ยมันกระสุนมันจะกระจายแล้วอย่างที่เราใส่มาคือลั่นสี่ลั่นสี่แน่นอนกระสุนกระจายอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง อ่ะแต่ก็แต่ว่ายิงมันนะลั่นสี่ยิงมัน ส่วนคุมสี่เนี่ยก็ยิงมันเหมือนกันครับหัวเป็นหัวตัวเป็นตัวอ่ะยิงสนุกมากตามคลิปที่ท่านผู้ชมได้ไปดูอ่ะอันนี้ผมสรุปนะว่าปืนกระบอกเนี้ย เล่นได้อยู่สาม สามแบบนะฉายานี้ ฉายานี้ได้ได้แค่สองฉายานะครับคือคุมสี่กับลั่นสี่ นะครับฉายาใส่ได้สองแบบเล่นได้สามแบบสามแบบก็คือหนึ่งเล่นเล่นแบบแคมป์แล้วก็ใส่คุมสี่ อย่างที่สองคือเล่นแบบบุกใส่ลั่นสี่อย่างที่สามคือไม่ใส่ฉายาอะไรเลย ก็คือก็คือใส่ฉายาโยกฉายา ฉายาระเบิดปาระเบิดไกลกับฉายามีดเนี่ยเราไม่ใส่ฉายาคุมสี่ลั่นสี่เนี่ยเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่าโดยพื้นฐานของตัวปืนแล้วเนี่ยมันนิ่งอยู่แล้วนะถ้าเราไม่ใส่ฉายาอะไรเลยเนี่ยปืนก็นิ่งอยู่แล้วแต่ต้องยิงแบบไม่เล็งนะเออถ้าถ้ายิงเล็งเนี่ยปืนจะดีดเลยไม่ว่าจะใส่คุมสี่หรือใส่ลั่นสี่ผม test มาแล้วดีดเหมือนกันหมดถึงแม้จะไม่ใส่ฉายาก็ดีดเหมือนกันครับ test มาแล้วเพราะฉะนั้น ให้ยิงแบบไม่เล็งดีกว่าจะโอเคกว่านะ เล่นได้ครับเล่นได้สามแบบสองฉายาครับผมอันนี้ครับผมก็ท้ายสุดนี้ก็ถ้าชื่นชอบ คลิปผมแล้วก็ชื่นชอบในการรีวิวหรือสไตล์ของผมนี่ก็ฝากกด Subscribe นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็พยายามจะลงคลิปเกมอื่นนะแต่ว่าตอนนี้มัน ยังยังไม่ทันโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย